เป็นหยังต้องขังงัวแยกคอกนะครับ กะ ตอน ผมบ่ได้มาทำงานอยู่นี่ผมก็เข้าใจอยู่เนาะครับว่าการขังแยกคอกนี่ก็คือเป็นการป้องกันงัวนะครับ มัน ส้นกันหรือว่ามันหยอกกันนั่นแหละครับ มันก็สิเกิดการ บาดเจ็บนะครับ แต่ว่านะครับ ผมมาเห็นอยู่เมืองนอกแล้วนะครับ มาทำงานเมืองนอกนะครับ กะ ก็บ่จำเป็นต้องขังแยกคอกนะครับ เห็นแล้วนะครับ ผมก็ว่ามันก็โอเคมันดีนะครับ มันดีคืออย่างว่าติครับ อยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับ เขาก็ขังร่วมกันนะครับงัวก็มีอยู่ประมาณ สิบกว่าตัวนะครับสิบเอ็ด สิบสองตัว เขาก็ขังอยู่น้ำกันนี่แหละครับ แล้วก็มันก็ง่ายน้ำน้ำน้ำนะครับ ในการจัดการนะครับ กะการเฮ็ดคอกก็บ่ได้สิ้นเปลืองงบประมาณน้ำจังซี่นะครับ หรือว่าหม่องกินหญ้ากินโยงกะ บ่ต้องไปแยกกันเนาะครับ กินก็กินร่วมกันบ่ว่าสิหม่องกินหญ้าบ่ว่าหม่องกินน้ำเนาะครับ มาเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่แหละครับหม่องกินอาหารเนาะครับ เขาก็กินร่วมกันนะครับ กินร่วมกันอยู่ในคอกเดียวกันนี่แหละ แน่นอนล่ะครับว่ามันก็ต้องมีการหยอกกันแน่ ส้นกันแน่เพื่อว่า สิหาโต ที่ว่าเก่งที่สุดนะครับพ่อเขาย่อมกันแล้ว เขาหู้แล้ว เขาก็บ่ บ่เฮ็ดกันแล้วนะครับ เขาก็อยู่น้ำกันใดนอนน้ำกันใดเห็นบ่ครับปงลงเองเลงเงินล่ะ มองกินหญ้ามองเดียวกันนะครับ มองกินน้ำกับมองเดียวกันนี่แหละครับอ่างน้ำนะครับอ่างน้ำผมก็เคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วนะครับ เป็นระบบลูกลอยนะครับ อยู่พุ่นละครับไหลจนๆอยู่พุ่นละเป็นระบบลูกลอยนะครับ กินบ่เบิดเป็นจักเทียนะครับ มันเบิด มันก็สิเติมมาอัตโนมัติเฮาบ่ต้องไปเปิดก๊อกเปิดหยังเนาะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดลูกลอยไว้นะครับ นี่แหละครับลูกลอยนะครับเฮาเฮ็ดระบบลูกลอยไว้น้ำมันก็สิเติมอยู่ตลอดเวลาเห็นบ่ครับ ไหลจนๆอยู่นั่นล่ะ ครับ กินน้ำอ่างเดียวกันครับ กินหญ้าก็กินหม่องเดียวกันนะครับ เห็นบ่ครับเขาก็นอนอยู่น้ำกันนะครับ นอนลงๆเองเลงอยู่นะครับวันนี้ก็ฝนตกแล้วครับ เขาก็บ่เฮ็ดหยังกันดอกครับ เพราะว่า แรกๆเขาอาจสิอัน ประลองกันแหน่จักหน่อยเนาะครับ นะครับ เพื่อว่าสิ่งความ เป็นไงหรือว่าสิ่งความมันแข็งแรงนะครับเพราะเขาหูว่าเขาหูซึ่งกันและกันหูนิสัยกันแล้วนะครับทำความรู้จักกันแล้ว เขากะบ่เฮ็ดกันดอกครับ เพราะว่างัวควายหรือว่าสัตว์นี่เป็นเป็นสัตว์ที่สังคมนะครับ เขามักอยู่น้ำกัน เขามักนอนน้ำกันนะครับ เขามักเลี้ย หัวเลี้ยโตเลี้ยหยังให้กันนะครับ สังเกตเบิ่งโลดครับเฮาบ่ต้องไปแยกคอกเด้อครับเด้อ มันเปรียบเสมือนว่าเขาถือขังเดียวนะครับ เขาถือขังเดียวเขาสิหูสึกเก็บกดนะครับ ก็คือคนเฮาล่ะครับ ถ้าหูสึกว่า หูสึกว่าถูกกักขังมันก็บ่หูสึกบ่ก็หูสึกว่ามันบ่ มันอึดอัดนะครับงัวกับเสกเช่นเดียวกันนั่นแหละครับ เฮาก็เฮ็ดให้เขาอยู่นำกันนะครับ เขาจังสิได้มีหมู่มีหยังนะครับ เขาก็คุ้นเองนะครับเฮา อ่าดูแลเขาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเฮาเบิ่งเขาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วมันบ่ได้เป็นหยังดอกครับ นะครับลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อถ้าผู้ใดมีคอก งัวที่ซอยเป็นคอกเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ ก็เฮ็ดให้มันโล่งซะนะครับเฮ็ดให้มันโล่งแล้วก็มันก็สิได้ ขี้งัวร่วมกันนะครับขี้งัวได้ฝุ่นได้หยังร่วมกันเนาะครับ เป็นที่ เบิ่งดีนะครับ เป็นเบิ่งดีนะครับขี้งัวที่หยังมันก็เอามากองร่วมกันเฮาก็เอาฝุ่นได้หลายนำจังซี่นะครับ กะเฮ็ดคอกไปเฮ็ดให้มันโล่งจังซี่เด้อครับเด้อก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับก็โอเคครับกะ ขอจากลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ